สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถบด9ล้อยางนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถบดของยี่ห้อ MITSUBISHI นะครับเป็นรุ่น MR20 นะครับลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวรถบด9ล้อนะแน่นอนรถบด9ล้อแบบนี้เนี่ยยางด้านหลังของเขานะครับก็จะมี5เส้นนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมี4เส้นนะครับเป็นตามสไตล์รถบด9ล้อยางแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องแล้วก็ส่วนของที่นั่งด้านบนขับกันต่อนะครับนี่ฮะสภาพรอบคันเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยนะคันนี้นะครับเป็นรถที่เรียกได้ว่าใช้งานแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะเมืองหิมะมานะฮะเพราะว่าสังเกตได้ง่ายนะฮะเมืองหิมะเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ง่ายๆเลยนะฮะขาวแดงคาดแดงแบบนี้นะครับก็สังเกตได้ว่าเป็นรถใช้งานเมืองหิมะมานะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานหนักนะครับนานๆจะใช้ทีนะฮะพวกนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็สภาพรอบคันเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสวยนะคันนี้นะครับนี่นะฮะ ตัวถังเนี่ยไม่มีผุเลยนะครับ นะฮะ นี่นะครับ สภาพยางด้านหน้าเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าครับ นี่นะฮะ รถบด MITSUBISHI MR20 นะครับตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถบดที่ราคาย่อมเยาอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้เนี่ยครึ่งล้านเท่านั้นนะครับไม่ถึงครึ่งล้านด้วยซ้ำนะครับตัวนี้นะครับ <laughs> เรียกได้ว่าราคาย่อมเยานะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนหัวเก๋งนะครับไม่ใช่หัวเก๋งขอไปด้านบนที่ด้านบนขับนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์นะฮะเปิดฝาเครื่องยนต์ออกแล้วก็เดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับไป นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะฮะสภาพหน้าตาด้านบนของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับแต่ว่าเจ้าเบาะที่นั่งตัวนี้เนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงนะฮะตัวนี้เนี่ยเบาะมันขาดนะครับที่ร้านก็เลยถอดไปหุ้มเพื่อความสวยงามให้เรียบร้อยนะครับเอาไปลูกค้าก็จะได้ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเบาะมีมาใส่ให้นะครับโอเคเดี๋ยวมาเปิดเครื่องยนต์ดูกันนิดนึงนะฮะตัวนี้เนี่ยก็ตามสไตล์รถบดล้อยางของญี่ปุ่นเลยนะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะสภาพก็แห้งสวยดีปกติหมดเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ MITSUBISHI นะครับรหัส 6DS 70C นะครับนี่นะ สภาพเครื่องก็สวยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ทำงานได้แน่นดีปกติมากๆเลยนะครับโอเค อันนี้จะเป็นสภาพเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เป็นสภาพในส่วนที่นั่งด้านบนขับของเจ้าตัว MR20 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถบด9ล้อยางนะฮะ MITSUBISHI MR20 ตัวนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานนะครับแบบเต็มสูบเต็มระบบนะครับให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นภาพกันชัดๆนะฮะในตอนลองเกียร์นะฮะลองเบรกลองตัวปั๊มเลี้ยวเนี่ยนะฮะให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับตัวนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่ามาสวยนะฮะแล้วก็เครื่องนะฮะเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ครบดีหมดเลยนะครับ test ไปแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัวรถบด9ล้อยาง MITSUBISHI MR20 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ